การตั้ง password นะคะ ให้มันปลอดภัยและถูกต้องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้การตั้ง password ให้ถูกต้องผ่าน The Game Password Game ค่ะ มาเริ่มต้นด้วยคำว่า password ละกันนะคะ เอ้ย เขียนผิดอะ ควรรวมตัวเลขด้วย ควรจะมีตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะ งั้นอันนี้เลย ควรจะต้องมี special character งั้นอันนี้ค่ะ ตัวเลขจะต้องรวมกันแล้วได้ 25 25 อันนี้เป็น 9 ใช่ปะ 9งั้นเป็น 8 อะ password ของคุณจะต้องรวม วันเดือนในปีนี้ด้วย งั้น April แล้วกันนะคะ อันนี้ใส่ตรงนี้แล้วกัน ตัวเลข password ควรมีตัวเลขโรมันนะคะ ตัวเลขโรมัน ง่ายๆแล้วกันนะคะ password ของคุณจะต้องรวมสปอนเซอร์ของเราไปด้วย ว้า มีเป๊ปซี่นะคะ Starbucks Coffee แล้วก็ Shell เอา Shell แล้วกันนะคะ น่าจะใกล้ๆดีนะคะ ควรมีเลขโรมันที่คูณกันแล้วรวมได้ 35 นะคะ แล้วเลขโรมันเป็นยังไงอะเลขโรมันอ๋อแล้ว L คือ 50 นะคะ แปลว่า L อะใช้ไม่ได้นะคะ งั้นเราควรจะเป็น Shell แบบนี้ได้ไหม Shell แบบนี้ได้นะคะ แล้วอันนี้คือต้องเลขโรมันรวมกันได้ 35 5 R 3 5 75 เอ้ย 3 7 5 35 แล้วก็ต้องเป็น V ก็ต้อง V V I I ก็จะได้เท่านี้นะคะ Your password must include captcha ก็คือรวม captcha นี้นะคะ M588 M 3588 ตัวเลขจะต้องรวมกันได้ 25 อันนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้ได้เท่าไหร่อะเนี่ย
9 25 25 25 25บวก3บวก5บวก8บวก8
งานอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเลข1นะคะ Password ควรรวมกับ Wordle Answer ของวันนี้เหรอ มันคืออะไรอะ Wordle Answer อะเขาบอกว่าให้เดาตัวเลข เอ้ย ให้เดาตัวอักษรนะคะ 5 ตัว ถ้าเป็นสีเขียวก็คือถูกนะคะ ถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยก็คือถูกนะ แต่ว่าอยู่ผิดที่ผิดทางเฉยๆ ส่วนอันนี้ก็คือแบบผิดแล้วผิดเลย ผิดจ้าอะไรอย่างงี้นะคะ โอเค ดี อ๋อ อันนี้ผิดอ่ะ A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  ไม่มี R A E E E I โอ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  อยู่ไม่มีหรอ ไม่มีตลาดสักตัวหนึ่งเลยเหรอ เขียนเดาไปก่อนแล้วก็ค่อยกดแล้วมันก็จะบอกนะคะ ก็คือตอนนี้มี A กับ E นะคะ แต่ว่าเป็น A กับ E ที่ผิดที่ แล้ว มีตัว T ด้วยแถมอยู่ผิด spot ตอนนี้มี A E T นะคะ A E T A E T เหรอ โอเค T กับ E อยู่ข้างหน้านะคะ A ยังผิดอยู่ มีตัว R ด้วย ออกมาคือ Terry นะคะ เดี๋ยวนะ แล้วคือ ยังไม่ทันได้จำเลยอะ ฮะ Periodic table คืออะไรอะอ๋อ ตารางธาตุ ก็คือ password จะต้องมีตัวอักษรในตารางธาตุด้วยนะคะ เอา H แล้วกันนะคะ H ง่ายดีอ่ะ ไม่ได้ สั้นไปเบอร์ C C N อ่ะ Your password must include the current phase of the moon as an emoji คืออะไร คืออะไรก่อน
5 minutes later.
โอเคนะคะ ก็ไปถามน้องมานะคะ ไม่ได้คิดเองด้วย ไปถามน้องมานะคะ ก็ได้อันนี้มานะคะ ก็คือเหมือนกับแบบว่าให้ใส่ใช้อีโมจิพวกนี้ใช่ไหมคะ สมมติว่า ใส่ new moon ไปจะได้ไหมคะ ดวงจันทร์วันนี้เหรอ เนี่ย Moon Phase of Today มา6หรือต้องเป็นเมื่อวาน ถ้าเป็นเมื่อวานก็ต้องใช้อันนี้อยู่ดีนะ Your password must include the name of this country จะต้องมีชื่อเมืองนี้ด้วยนะคะ <laughs> ไม่เล่นแล้ว